คำสอนของท่านเว่ยหล่าง ปุจฉาวิสัชนา วันหนึ่งข้าหลวงไหว้ได้จัดถวายภัตตาหารแด่พระสังฆปรินายก ได้ขอร้องให้แสดงธรรม พอฉันเสร็จแล้ว ได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์ทุกคนได้คำนับสองครั้งสองครา แล้วท่านข้าหลวงไหว้ได้กล่าวขึ้นว่า บทธรรมที่พระคุณเจ้าแสดงแล้ว รู้สึกว่าเป็นของลึกซึ้งเกินกว่ากำลังความคิด และถ้อยคำที่กระผมจะบรรยายได้ และกระผมยังมีปัญหาอยู่บางประการ ซึ่งหวังว่าพระคุณเจ้าคงจะกรุณาชี้แจงให้กระจ่าง พระสังฆปรินายกได้ตอบว่า ถ้าท่านมีความสงสัยอย่างหนึ่งอย่างใดอยู่ ก็ขอให้ถามมา อาตมาจะได้ชี้แจง กระผมได้รับฟังมาเมื่อพระโพธิธรรมได้สนทนาครั้งแรกกับพระจักรพรรดิแห่งราชวงศ์เหลียง พระจักรพรรดิได้ถามถึงข้อที่ว่า พระองค์จะได้กุศลอะไรบ้าง กุศลคือสิ่งที่ใช้ตัดความชั่วร้ายที่ห่อหุ้มกมลสันดานให้หมดไป ในการที่พระองค์ได้ก่อสร้างวิหาร การอนุญาตให้คนบวช การโปรยทานและการถวายภัตตาหารเจแด่พระภิกษุในรัชกาลของพระองค์ และท่านโพธิธรรมได้ถวายพระพรว่า การกระทำเช่นนั้นไม่เป็นทางนำมาซึ่งกุศลแต่อย่างใดเลย ในเรื่องนี้กระผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมท่านโพธิธรรมจึงถวายพระพรอย่างนั้น โปรดชี้แจงด้วยเถิด ท่านเว่ยหล่างตอบว่า ท่านโพธิธรรมตอบถูกแล้ว การกระทำเช่นนั้นไม่เป็นทางนำมาซึ่งกุศลแต่อย่างใด อย่าสงสัยเลย พระจักรพรรดิเข้าใจผิด เพราะไม่ได้ทราบถึงคำสอนอันถูกต้องตามแบบแผน การสร้างวิหาร การอนุญาตให้คนบวช การโปรยทาน การถวายภัตตาหารเจ เป็นการทำให้ใจปิติเท่านั้น ไม่ควรถือว่าเป็นกุศล เพราะไม่สามารถตัดความชั่วร้ายออกจากกมลสันดานโดยสิ้นเชิง ไม่อาจช่วยให้บรรลุโพธิโดยรวดเร็วได้ ทุกท่านเพียงแต่ประพฤติกุศล10ประการ กายกรรม3 วจีกรรม4 มโนกรรม3 ก็สามารถพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ ว่าด้วยสมาธิและปรัชญา สมาธิกับปัญญาเป็นของคู่กัน เหมือนตะเกียงกับแสงสว่าง ถ้าจะถามว่าอะไรมาก่อนกัน ย่อมเป็นการยึดถือในสิ่งที่ผูกพัน ไม่อาจบรรลุได้ ผู้ที่มีสมาธิกับปัญญาได้ ต้องประพฤติดีพร้อมทั้งกาย วาจา ใจ การบำเพ็ญสมาธิบำเพ็ญได้ทุกอริยาบถ ในขณะที่ยืนเดินนั่งและนอนก็สามารถทำได้ถ้ามีใจตรงทุกขณะจิตก็เหมือนพระพุทธ การนั่งสมาธิถ้านั่งนิ่งๆไม่เคลื่อนไหวเป็นทางที่ผิดอาจทำให้จิตฟั่นเฟือนได้แต่เป็นการทำให้รู้เท่าทันในจิตว่าขณะนี้กำลังทำอะไรอยู่การรู้เท่าทันจิตหมายถึงไม่ตกอยู่ภายใต้วิสัยของอารมณ์ไม่ถูกสิ่งเย้ายวนภายนอกดึงดูดไปเมื่อสัมผัสกับอารมณ์ ในจิตต้องไม่ยึดติดในอดีตไม่คิดอนาคตมีแต่ปัจจุบันการทำได้อย่างนี้เป็นมูลรากอย่างสำคัญที่ทำให้ใจเป็นอิสระ ไม่อยู่ในอำนาจของกิเลสเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้าเราบังคับใจไม่ให้คิดถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเป็นทางที่ผิดเพื่อไม่ให้เป็นไปตามอำนาจของความวิตกควรตัดของเป็นคู่ๆออกไปเช่นโง่เขลาร้อนเย็นนรกสวรรค์แต่ควรปักใจในภาวะที่นำไปสู่ความหลุดพ้น ว่าด้วยทยานะ การเจริญกรรมฐานภาวนาไม่ได้กำหนดลงที่จิตไม่ได้กำหนดที่ความบริสุทธิ์ไม่ได้กำหนดที่ความหยุดนิ่งไม่เคลื่อนไหว จิตที่มืดมัวเป็นตัวมายาทำให้เกิดความวิตกกังวลทำให้เศร้าหมองทำให้เกิดอวิชชาคือความไม่รู้ถ้าตัดตัวนี้ได้ไม่ให้มันอาศัยจะเกิดปัญญาแต่ถ้าเราไปอาศัยอวิชชาจะทำให้เราไม่หลุดพ้นผู้ที่เห็นจิตเดิมแท้แล้วแม้จะอยู่กับคนทุกชนิด ก็มองไม่เห็นความผิดของผู้อื่น คนที่มีจิตมืดอาจสงบแต่เฉพาะภายนอกแต่พอพูดก็จะติชมกล่าวโทษผู้อื่นด้วยเรื่องบุญบาปความสามารถความอ่อนแอความดีความชั่วทยานะหรือญาณและสมาธิหมายถึงการหลุดพ้นจากอารมณ์ภายนอกทุกประการสมาธิหมายถึงได้รับความสงบภายในแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับอารมณ์ภายนอกจิตภายในไม่สงบเพราะสิ่งภายนอกมาลากตัวเราออกเข้าไปเกี่ยวข้องถ้าจิตของเราเป็นอิสระไม่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ภายนอกเมื่อนั้นได้ชื่อว่าลุถึงฌานและสมาธิจักบรรลุถึงพุทธภาวะ ในทางพุทธศาสนาเริ่มต้นด้วยการชำระจิตติดต่อกันปฏิบัติการควบคุมจิตจนเห็นองค์พระพุทธเจ้าในใจด้วยการสมาทานศีลการสำนึกบาปคือการละความผิดทางใจไม่เกี่ยวกับการทำบุญไม่เกี่ยวกับบุคคล ไม่มีพิธีใดๆทั้งสิ้น การปฏิบัติทางจิต ศีลทำให้จิตไม่เกิดความชั่ว ความทุจริต ความริษยา ความตระหนี่ ความโกรธ การใช้กำลังบังคับข่มขู่ การจองเวร สมาธิจิตที่ไม่หวั่นไหว ในทุกเหตุการณ์ที่มาแวดล้อมตัวเราไม่ว่าดีหรือร้าย ปัญญาสามารถตัดกิเลสได้ ไม่ยึดในความดี ความชั่ว เคารพผู้ที่สูงกว่า อ่อนน้อมต่อผู้ที่ด้อยกว่า เช่นคนจน คนหมดวาสนา วิมุตติ ความหลุดพ้นไม่เกาะอยู่กับสิ่งใด รวมทั้งความดีความชั่ว วิมุตติญาณ ขณะที่จิตถึงความหลุดพ้น ให้ปฏิบัติต่อไปจนสามารถเป็นเพื่อนกับสัตว์ทั้งหลายได้ ไม่มีตัวตนของเรา การขอสำนึกบาปไม่เกี่ยวกับรูปธรรม เป็นการไถ่ถอนบาปทั้งในอดีตและอนาคต เพื่อชำระมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม ขอให้เราอย่าตกอยู่ในอวิชชา ให้มีสติ อย่าทำผิด อย่าเย่อหยิ่ง อวดดี ริษยา เครียดแค้น สำนึกบาปแล้วขอให้บาปหมดไป แล้วอย่ากลับมาอีก แล้วตั้งปณิธาน 1. ขอปฏิญาณที่จะปล่อยสัตว์ที่มีวิญญาณได้แก่ใจที่หลงผิด มีมายาใจชั่วร้ายและอื่นๆ 2. ขอปฏิญาณเลิกกิเลสที่มีปริมาณสุดที่จะนับได้จากใจของเรา ให้หลุดพ้นจากความโง่เขลาหลงผิด หลงในมิจฉาทิฏฐิให้หมดไป เหลือแต่สัมมาทิฏฐิและปัญญา ผู้ใดทำแต่กรรมดีอย่างจิตเดิมอยู่เป็นนิจ จัดอยู่ในระดับพุทธบุคคล